หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา <laughs> ที่แน่ๆ อันนี้คือสวนแม่เราเองจ้าไม่ใช่เซเว่นแต่อย่างใด คือวันนี้ตั้งใจจะทำพะแนง แต่พอเข้ามาแล้วมะเขือเปราะมะเขือพวง ใบโหระพามันน่าเก็บซะจริง ๆ สรุปแล้ววันนี้ใช้พริกแกงพะแนง แต่วัตถุดิบเนี่ย มันคือแกงมะเขือพวงมะเขือเปราะชัดๆ อ่ะไม่เป็นไรพริกแกงพะแนงก็ได้ แต่ทำเป็นแกงใส่มะเขือเปราะมะเขือพวงเด้อ ตามไปดูวิธีทำกันเลยจ้า เอาพริกแกงพะแนงมาคั่วให้หอมๆกับน้ำกะทิ พอได้ที่ก็ใส่เนื้อหมูลงไปเลยผัดให้หอมฉุย ถ้าไม่รีบเดี๋ยวจะหม้อไหม้ใส่น้ำกะทิตามลงไปเลยจ้า แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำแล้วก็ปรุงรสด้วยรสดีนิด ใส่น้ำตาลเน้นหวานหน่อยนะคะ เหมือนจะให้ได้ feel พะแนง แต่มันเป็นแกงมะเขือ เติมน้ำปลานิด แล้วก็ชิมให้ได้รสเค็มนิดหวานโดด หรือจะปรุงเอาตามใจชอบก็ได้เลย ได้ที่แล้วก็ใส่มะเขือเลยจ้า พอมะเขือสุกแล้ว ก็ตามด้วยใบมะกรูดโหระพาจ้ากลิ่นนี้หอมไปทั่วบ้านน้ำย่อยก็รีบเดิน แล้วก็ตักเสิร์ฟใส่ถ้วย แล้วถ้าใครถามว่าพริกเอามาทำไม เอามาตกแต่งให้สีสันน่ากิน และถ้าใครอยากฟิน อย่าลืมกดบันทึกไว้ทำตามนะคะ